กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ สบายดี เอฟ ซี บ่าวกัปตันเบิร์ดสุขูสุคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงได้ครับรถบ่าวกัปตันรถสำได้หัวยนต์ฮ่างพี่น้อง เบิ้ลเป็นเบิ้ลเร่งเป็นเร่ง <laughs> เร่งเป็นเร่งเบิ้ลเป็นเบิ้ลเบ้ย เอาตามสบายใจไปเลย เอาที่สบายใจเลยนะบ่าวแพงเนี่ย เร่งจักรของกัปตันนี่ รถเรามันแรง ร้อยกิโลต่อแปดวันพุ่นนะจัดไปพุ่น <coughs> โอ้ย เฮ้ย ระวังแม็กดุ้งพอมุ่งเด้อ <laughs> ระวังแม็กดุ้งได้เบิดหลาย จัดไปอีกแล้วดำหน้าให้ใหญ่อีกแล้วพี่น้องมือนี่ ให้หน้ามิแต่ให้ไม่คืงคิงให้หน้ามิแต่ให้ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีให้น้อยเด้นี่นะ กัปตันกะตื่นเช้ามากะออกมาเนาะ กับไอ้ไอ้ที่มาหว่านปุ๋ยเนาะพี่น้องไอ้ที่เป็นคนคาดมื้อนี้เป็นวันศีล วันศีลวันพระกัปตันกะ บ่ได้ไถนาเนาะบ่ได้คาดนา มื้อนี้ก็มาซอยเนาะหว่านปุ๋ย แล้วก็ดำนาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กัปตัน บ่าวแพงกับไอ้ที่เนาะมื้อนี้จัดไปสองคนเพิ่น มื้อนี้หวังว่าสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ คิดว่าสิแล้วอยู่มื้อนี้คิดว่าคือสิเบิดกล้าดำ <laughs> ได้ ได้จับรถไถเอ็นบ่าวกัปตันสำได้หัวยนต์ฮ่างเบิ้ลเป็นเบิ้ล <laughs> รถพี่มันแรงไอ้น้อง <laughs> ฟูน แท็กไอ้ คูโบต้าอาร์ทีพี่น้องจักสี่เกียร์เนาะ สมัยก่อนก็แพงพี่น้องซื้อเจ็ดหมื่นกว่าบาท ตอนนี้ก็สิได้เศร้าปีแล้วรถคันนี้เศร้าปลายปีเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณเศร้าปลายปีละ ตั้งแต่กัปตันน้อยๆได้รถคันนี้ กัปตันก็สามสิบปีแล้วพี่น้อง โอ้ย ไฮหน้าตัวนี้ก็บ่แม่นน้อยๆเครื่องบินลงจอดได้ไฮหน้าตัวนี้ก็ เฮลิคอปเตอร์ลงจอดได้สบายนะหน้าแถวนี้ ปี มาดามเฮียงผู้บ่าวบรรณาจารย์พี่ปี โอ้ผู้บ่าวบรรณาจารย์มาทั้งสองคนมื้อนี้ ใส่หลายๆโลดทำ ประมาณ สี่ห้าเซนพู้นละ <laughs> เผื่อมันเปื่อย
คนเนาะ
ฮะ
อย่างคนเนาะ
เออเผื่อมันเปื่อยทีม อ๋อโต ให้หน้านี่เป็นตะยะ ไปดำสามคนนี่โอ้ย ตีกองแรงถึงๆยังบ่แล้วดำแต่เช้า ดำแต่เช้าจนตีกองแรงหน้าให้นี่นะ โอ้ยปีเฮ็ดแล้ว เสือ เสือแค่สั่นสูงขาสั่นอีกแล้ว ให้นี่ดำสามคนนี่ตีกองแรงทวนทวนยังบ่แล้วให้นี่นะ ดำแต่เช้าฮอด ตีกองแรง เออบ่แล้วเว้ยดำสามคนปีนะ
โอ้ยเนาะมันก็บ่แม่นไห้เนาะก็บันได ไอ้แหวนช่องหู
มันสี่เหลี่ยมมันทนเด้นี่
มันจะลงแต่ไห้ทั้งหลุมลงมา
เออ โอ้ย หวังว่าคือสิมือสุดท้ายเนาะมือนี่ <laughs>
เอาเอาจักมาดู นี่ว่าสิคอยดำสิให้มาดำอยู่มื้ออื่นนะวะ
โอ้ ดำซ้ายบ่มีหน้าดำแล้ว
มาเผาเอาเงินกันแหน่นสามสี่มื้อ เอากินเลยได้น้ำมันนะนะน้ำมันลมน้ำแข็ง ไปเถอะนั่นแหละถ้าสิมาตดแต่เฮา เก็บเพาะ มากัน กันปวดนี่บ่ เออ กันนี่บ่ กัน เออถ้าเราบอกว่าเธอ
ดำหน้าใกล้กันก็บ่ได้แหละพี่น้องเอ้ยยันอันตดใส่กันว่าซั่น คักหลาย ผู้ โอ้ยทางหน้าไปดำสองคนไปตะม่วนเด้เด้ หาวลงมาเจ้าลงมาเจ้าลงมา สองคน <laughs> ยังหลายเลยพี่น้องหน้าบ่ทันดำพี่อ้อมบ่ทีบมีแต่ไห้หน้า ดำเอาแต่ไห้อัน <coughs> ใหญ่มันไห้อยู่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ไห้มาลอกจอกแก๊กนะบ่ได้ดำเนาะพี่น้องโอ้ยโพดว่าหญ้าพี่หมอบบ่ได้เฮ็ดนาสองปีสามปี ให้เขาเฮ็ดแล้วเขาบ่ซับ เขาก็ดำเอาแต่หน้าเนาะพี่น้องเขาบ่ได้ซับหญ้าพี่วมพี่หมอบ ไปเลาะซับหญ้าพี่หมอบผมบ่ได้ดำหน้าพอดีเนาะหน้าตรงนี้มันหญ้าพี่หมอบหลาย เป็นจังได๋ก้านะให้นี่ก็แล้วให้นะก็แล้วแหละ สิแล้ว ยังหลายอยู่ก้านะ อันนี้สิไถเอาอีกให้นี่
สิได้ฮอดให้นี่บ่จัก
สิไถเอาอีกให้นะ
ให้นี่บ่ได้บ่
ได้หั่นแหละ
เออคันกล้าเรือจังไทยดำ
เออ มันหากบ่อยากงามให้นี่นะ
ว่าบ่ปัญญา เอาหน้ามันจะใส่ให้
เป่งมาแต่ผู้
ไอ้นี่ข้าต้องเกี่ยวนะมันเป็นน่ะนะ มันเป็นแบบเกลือน
เออมันเป็นหน้าเอือด
มันตายเป็นหย่อมเป็นหย่อม
มันเข้มมันบ่งามหน้าให้นี่นะ สู้ทั้งผู้บ่ได้ สู้ทั้งโน้นนะ
นี่นี่ต้องทำให้ได้มันจะเป็นน่ะ
บ่คะนาวสิเอาให้ลุ่มกันนะ
มันเกี่ยวพี่นั่นน่ะมันเป็นน่ะนะ
เออมันบ่งามนี่นะหน้าตัวนี้นะนี่
มันเป็นแบบดินเอือดดินเกลือ
ผู้มันสนนะบ่งามสนนี่งามอยู่ สนทางผู้บ่ปานใด บ่าวแพงได้ครับรถไถสำได้หัวยนต์ห้างเนาะพี่น้อง เบิ้นเป็นเบิ้น ถือใจว่าสั่นได้ครับรถไถ โอเคพี่น้องมาฮอดสนิทกัปตันกสิขอจบคลิปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กัปตันกะสีดำหน้าแหละพี่น้องบัดนี้ สบายดีสบายดี